สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Bleach Brave Souls นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหา คำภีร์นะครับ คำภีร์ก็คือ การเอาไปอัพ ช่องอันนี้นี่เอง ความสามารถแฝง อ่ะ ก็คืออย่างนี้ อ่า พวกนี้นะครับ อ่า ซึ่งการจะหาคัมภีร์เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับ ผมจะมาบอกนะครับ วิธีแรกนะครับ มันก็คือ เราต้องไปเคลียร์เนื้อเรื่องนี้ก่อนนะครับ เคลียร์ให้จบทั้ง สิบสาม ภาคเลยนะครับ เป็นอะไรที่ทรมานจิตจริงๆนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เคลียร์ให้ครบ สิบสาม ภาคเลยนะครับ นี่ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ อ่า เมื่อเราเคลียร์ครบทั้ง สิบสาม ภาคแล้ว quest บันทึกสงครามนี่ก็จะเปิดนะครับ อ่า บางคนยังไม่เปิดใช่ไหม เพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์นะครับ เนื้อเรื่อง โอเค เมื่อเคลียร์เนื้อเรื่องเสร็จ quest บันทึกสงครามเปิดนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ก็เป็นด่านแบบว่า quest ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าของที่ drop มาก็จะเป็นนี่นะครับ ถุงพวกนี้ อ่า เห็นไหม สีจะแตกต่างกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เห็นไหม มีสีส้ม สีขาว และสีเหลืองนะครับ ซึ่งแต่ละด่านก็จะใช้ตัวละครที่แตกต่างกันนะครับ อย่างอิจิโกะ ลูเคีย อ่า เห็นไหม อิจิโกะ แชท แล้วก็ อิจิโกะ อิโนเอะ โอเค ซึ่งตัวละครเป็นตัวละครที่พื้นฐานนะครับ ที่ทุกคนต้องมี อ่า เดี๋ยวผมพาไปดู เห็นไหม ก็คือจะใช้ตัวละครอื่นไม่ได้นะครับ นอกจากสองตัวนี้ อ่า เห็นไหม เดี๋ยวผม อ่า เห็นไหมครับ ตัวละครจะถูกจำกัดนะครับ ก็คือ อิจิโกะกับแชทเท่านั้น อ่า ตามด่านนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมไม่ขอเข้าไปยุ่งนะครับ ก็คือเมื่อเกียร์เสร็จก็จะ drop มานะครับ อ่า จากนั้น เมื่อเรา drop ได้เป็นของเนี่ย เห็นไหมข้างบนนี้ นี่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  เราจะเอาของนี้นะครับ เอาไปแลกคัมภีร์นั่นเอง ไปที่จุดแลกเปลี่ยนนะครับ นี่ หรือจะไปที่ร้านค้าก็ได้นะครับ โอเค มาหน้านี้ นี่นะครับ อ่า ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เห็นไหม คัมภีร์ที่ต้องใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม ของที่ต้องแลก เดี๋ยวผมจะซื้อไปลองดูนะครับ สี่อัน โอเค นี่เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดย้อนกลับเลย ซึ่งของที่ได้นี่ก็จะไปอยู่ในกล่องของขวัญนี่นะครับ อ่า อ่า คลิกเข้าไปรับเลยครับ โอเค เรามาถึงขั้นตอนการอัพแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเนี้ยตั้งค่านี่นี่นี่เห็นไหม ปึ๊บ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 โอเค ก็ใครขาดอันไหนก็ไปซื้อนะครับ ตามที่ขาด ส่วนคัมภีร์สีทองนี่เห็นไหมครับ สีทองเนี่ย ก็คือต้องไปหานะครับ บางคนก็คงรู้แล้วแหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ไปที่ quest event quest ระดับยากนะครับ ก็คัมภีร์สีทองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีหาก็ค่อนข้างจะยากอยู่ครับ อันนี้ผมก็หาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เรามาอัพกันเลยดีกว่า โอเค นี่นะครับ โอเค บวกไปห้า ก็กดอัพเลยนะครับ เสริมพลัง เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอีกอันนึง นี่นะครับ ที่ผมบอกคัมภีร์สีทองนี่ ต้องไปหาในด่านที่ผมบอกนะครับ กดอัพไปเลย เรียบร้อย อ่า ของที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม เวลห้า เวลหก เวลสาม เวลหนึ่ง ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมีนะครับ status ก็จะบวกตามกันไปนะครับ ของพื้นฐาน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ว่ามันยากไหม มันก็ <laughs> ไม่ยากนะครับ เหมือน quest ปกติเลย เข้าไปลุย เหมือน quest ทั่วไปนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เหมือนตะลุยด่านปกตินั่นแหละครับ ฆ่าฮอนโลไปเรื่อยๆ ไปถึงด่านบอสอะไรทำนองนี้ โอ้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 โห ตีแรงเลย อ่า ก็ไม่ยากนะครับ ด่านพวกนี้ มันยากตรงที่ว่าเราต้องจัดตัวละครให้แบบ ตามเงื่อนไขไปเนี่ยครับ อ่า ไปเลยไปเลย เมื่อจบด่านแต่ละด่านก็จะ drop ของตามที่ผมบอกนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย โอเค อ่า นี่นะครับ ที่ผมบอกของที่จะ drop ถุงสีขาว ก็แต่ละด่านก็จะ drop ต่างสีกันไปนะครับ อ่า ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ